อยากรู้ว่า ถ้ามาอยู่ในมือของไรอัลจะเป็นยังไง แล้วเพลงนี้เพราะมากแล้วความหมายดีฝากด้วยนะครับ ฝากบอกน้องไรอัลที ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับโพสต์คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัล ที่ฝากบอกเรื่องนี้ไปให้ถึงน้องไรอัล ต้องขอขอบคุณโพสต์จากกลุ่มคนรักไรอัล และเครดิตโพสต์จากนายอัตพลขอบคุณมากครับในโพสต์เขียนบอกว่า อยากให้ไรอัล เอาเพลงให้หมอกลอยควันผ่านไป เพลงประกอบละครบัลลังก์ลูกทุ่งมาร้องจังครับ เพลงเพราะความหมายดี อยากรู้ว่าถ้าอยู่ในมือไรอัลเพลงความหมายดีๆแบบนี้น้องจะสื่ออารมณ์ออกมายังไง และเวอร์ชั่นของน้องไรอัลจะเพราะขนาดไหน เพราะเวอร์ชั่นในละครเป็นของพี่เปาลีกับพี่ใบเตย อยากรู้ว่า ถ้ามาอยู่ในมือของไรอัลจะเป็นยังไง แล้วเพลงนี้เพราะมากแล้วความหมายดีฝากด้วยนะครับ ฝากบอกน้องไรอัลที ต้องเพราะมากๆแน่เลยอยากฟังแล้ว อีกอย่างมันเป็นเพลงประกอบละครของช่อง Workpoint เราครับ ฟังด้วยนะครับถ้าได้ฟังแล้วจะดีใจมากเลย ครับนี่ก็เป็นโพสต์ของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่า รักของน้องไรอัล ที่ฝากไปบอกให้ถึงน้องไรอัลว่า อยากฟังเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของน้องไรอัลได้ร้อง คงจะเพราะมากมาย เพราะน้องไรอัล มีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และเสียงที่สะกดอกสะกดใจของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับฟังแล้วคงจะชื่นอกชื่นใจคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะครับต้องขอขอบคุณโพสต์จากกลุ่มคนรักไรอัลและเครดิตโพสต์จากนายอัธพลขอบคุณมากครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ